สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี วันนี้มาพบกับช่องช่างเอี๋ยวนะคะ
มากี่คน
ก็ช่างเอี๋ยวไม่ว่างนะคะ
เดี๋ยวค่อยฮุบไปก็ได้
ถือโทรศัพท์ให้นะคะ
สุกแล้วพี่สุกแล้วสุกแล้ว
ก็อาจจะพูดไม่ดีเท่าพี่ช่างเอี๋ยวนะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็วันนี้มานมัสการนะคะ หลวงตาบุญชื่นนะคะ ด้วยกันนะคะ ร้อนนะพี่
ยังไหวครับ
ยังไหว สู้ๆนะคะ สู้ๆนี่นะคะ
ขออนุญาตวหกนะครับ หัวหน้ากู้ภัยสุรินทร์นะครับ มาวสิบห้าผมหน้าหลวงตาหน่อยครับ
ก็ช่างเอี๋ยวเดินนำนะคะ ขบวนนะคะ
วสองวแปดไหมครับใครอยู่ใกล้หัวหน้า
หลวงตาอยู่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไม่ใช่เราต้องเลยเลยเลยวัดโคกกระชายไปอีกโคกกระชายตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบโลสี่โลป่ะสี่โล
ร้อนมากนะคะ โอ้ อากาศร้อนมากนะคะ
ถูกครับถูกถูกมาสิบห้าผมหน่อยครับจะแบ่งงานครับ
โอ้ นะคะ บุญบารมีที่ได้เดินตามท่านนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ของช่องช่างเอี๋ยวนะคะ ลั่นทุ่งนะคะ ก็วันนี้เสียงพูดอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าช่างเอี๋ยวนะคะ ก็จากช่อง YouTube นะคะ ตั้มดัมซิ่งนะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็มาทำงานกับพี่ช่างเอี๋ยวนะคะ พี่ช่างเอี๋ยวมาเป็นกู้ภัยนะคะ พี่ช่างเอี๋ยวมาเป็นกู้ภัย นี่นะคะ เราจะเดินตามหลวงตานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ บ้านยังก่อน
แถวหลังสวยนะ
บ้านยัง
อันนี้ ข้างหน้าไปเลยครับข้างหน้าไปเลย สิบสิบ
สายโทรสิบนะคะ นี่นะคะ มาจาก YouTube ช่องตั้มดำซิ่งนะคะ อาจจะพูดไม่ดีนะคะ เท่าพี่ช่างเอี๋ยวเนาะ มา เดี๋ยวหนูจะพา ไปชม บารมีหลวงตาไปนมัสการ หลวงตาด้วยกันนะคะ
อาจารย์เนี่ยนะ
อากาศตอนนี้ร้อนมากนะคะ ร้อนสุดๆนะคะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ เดินแต่เช้านะคะ
ผมไหวไหมยกขึ้นครับยกขึ้น แตะน้ำครับแตะไว้ย้ายไม่ต้องก้ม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 
สวัสดีครับวันนี้ช่องตั้มดำซิ่งครับตอนนี้ หลวงตาท่านก็ได้เดินมาถึง สายโทรสิบแล้วนะครับ
นี่มาแล้วข้างหน้า
ถ้าเป็นไปได้สามารถเอาไปจอดเป็นพวกกระชายเลยดักหน้าไปเลย ครับแล้วก็ขอลูกข่ายมานั่งกับรถน้ำช่วยกันยกน้ำดีกว่า ใช่แล้วก็สลับกันเดินหน้า นั่นแหละ เพราะถ้าเราตั้งขบวนกันเยอะเนี่ย รถรถจะเยอะ พอรถเยอะเวลารถจะเซ ใช่ตามนั้น
ถ้าเรามีรถประชาสัมพันธ์ยิ่งดี
แต่หน้าไป
เราบอกหน้าแต่เขาก็เอามายัด
บ่เอากระเป๋าเงินหยังใส่เด้อค่ะเด้อ เออค่ะ บ่ค่ะ เหยียบก็บ่เหยียบค่ะ
น้ำแล้วก็ให้เขายกทีหลังไปรอ เออเดี๋ยวพี่จะตามไปทีหลังก็เดี๋ยวอีกรอบสองคนไปเลยเข้าใจนะ เข้าใจว่ายังไง ก็เหมือนลงเล็กน้อย
ยกยกไว้ยกยกไว้ครับไม่ต้องวางยกไว้ครับยกไว้เลย ยกไว้ยกไว้ไม่ต้องก้มมามากครับไม่ต้องก้มมามาก
เฉียวอีก นี่ บ่ต้องเอาเด็ดเงี้ยดอกแม่ หาช่องแล้วบ่
ฮะ
หาช่อง เรียบร้อย จัดเลย
ค่ะตอนนี้อากาศร้อนนะคะ ท่านก็เดิน มาเรื่อยๆนะคะ สายโทรสายโทรอะไรนะคะ
ตอนนี้ถึงสายโทรสิบ
สายโทรสิบนะคะ
จะเกือบจะถึงสายโทรสิบเอ็ดครับตอนนี้
เกือบจะถึงสายโทรสิบเอ็ดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็สาธุสาธุนมัสการนะคะกับหลวง ตาบุญชื่น ทุกๆท่านนะคะ
ขายข้างหลังนะครับ ขอเดินรถกระบะโอนทางขอเดินรถกระบะโอนทาง
ค่ะ ก็สำหรับตอนนี้หลวงตานะคะ บุญชื่นก็ได้มาถึงสายโทรสิบเอ็ดแล้วนะคะ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ท่านใดที่อยากมากราบนมัสการหลวงตานะคะ ก็เชิญได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ที่ช่องช่างเอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะ แล้วก็ฝาก YouTube ช่องนะคะ ตั้มดัมซิ่งด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ